เดี๋ยวมาดูนะฮะนี่จิ๋วสุดแล้วนะมาดูว่ากี่โลกี่ขีดนะครับ โอ้เท่าไหร่ฮะ
3 ขีด
ลูกนี้3ขีดไม่ถึง3ขีดดีด้วย
หนัก
ประมาณ2ขีดเกือบเกือบ3ขีดนะครับลูกนี้ดูดิโอ้โหลูกเล็ก
มองลูกเล็กแต่ก็น้ำหนักดีอยู่นะ
มันหนักเปลือกฮะ
<laughs>
มาดูกันนะฮะว่าลูกเล็กที่สุดลูกจิ๋วของเราในวันนี้นะฮะ
จะกินได้ไหม
จะมีเนื้อให้เรากินสักเท่าไหร่เชียว
ได้กินไหม
ไม่ถึง3ขีดนี่ก็ ไม่ถึง15บาทนะทุกคนลูกนี้ มาดูทุเรียนลูกไม่ถึง15บาทนะฮะ ท่ามกลางที่เปิดไปกลิ่นหอมคาคุ้งแมวก็
จ๊ะ จ๊ะเอ
จะ
๋ <laughs>
คือไม่มีนะฮะตรงนี้ ไม่มันอยู่ภูใหญ่ น่าจะมีแค่ภูเดียว ภูเดียวก็คุ้มอยู่
ให้ลุ้น
มาละ จะได้ โอ้เหลืองมาแล้วเหลืองมาแล้วเป็นไงฮะ โอ้ ลูกเมื่อกี้คุ้มกว่านะฮะ <laughs> ลูกเมื่อกี้น่าจะคุ้มกว่านิดนึง ต้องบอกอย่างนี้ถึงเราจะดูจากข้างนอกรู้ว่ามันพอจะมีหรือไม่มีแต่ว่าเปิดออกมาก็
ต้องมาลุ้นเนื้อกันอีกที
ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงเหมือนกันนะครับ
เพราะความสมบูรณ์ไม่เล็กๆก้นสวนเนี่ยมันความสมบูรณ์มันจะไม่ค่อยมีแล้วไง มันเป็นเหมือนของก้นสวน
เรา
เล็กๆ เราจะปล่อย
รู้ว่ามันมีเรารู้ว่ามันมีแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเปิดออกมามันจะแบบเป็นยังไงเนื้อสวยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะของมันอยู่ข้างในอยู่ดีนะครับ
เนื้อสวยแค่ไหนของมันอยู่ข้างใน
ก็ลองดูนะฮะว่าลูกไม่ถึง15บาทลูกอย่างนี้
ก็โอเคอยู่นะเนื้อเนี่ย
คุ้มไหมกิน1คำ
<laughs>
<laughs> คำละ15 บาท
ไม่ส่วนมากเขาก็ไม่ได้ไปขายอยู่แล้วอะจำพวกเนี้ยเขาจะไม่ได้คัดขายไปก็จะอยู่ในสวนชาวสวนก็จะกิน
แต่ก็คงหาซื้อยากกันแหละเพราะว่าไม่เอาขายออกไปอยู่แล้ว
ใช่เขาจะไม่ค่อยเอาขายออกไปไง
<laughs> ส่วนใหญ่ก็คงเอาเป็นแต่ลูกใหญ่ๆขายไปนะครับ
<laughs> หากินยาก เดี๋ยวจะให้มาดูตรงเนี้ยมีไหม ไม่มี
มาดูไม่น่ามีอยู่แล้วนะฮะดูจากภายนอกไม่มี
ไม่มี
แต่มาเปิดดูเพื่อแบบมันอาจจะซุกอยู่ก็ได้ฮะ
แต่มันมองของ มันไม่สมบูรณ์แล้วนะ ไม่มี
ไม่มีครับมีลูกหนึ่งอ่ะคุ้มไหมฮะ
<laughs>
เกือบ3ขีดก็15บาท ประมาณนั้นไม่ถึง15บาทดีนะฮะ
ตีไป10 บาท